ครับสวัสดีกับบรรดาพี่น้องชาว YouTube พี่น้อง เอฟ ซี ตลอดจนถึงพี่น้องที่เข้ามารับชมทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ก็ อยู่กับเฒ่าซิ่ง New version เป็นวันหนึ่งเนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่สามของการ ก่อสร้างรั้วบ้านนะครับเนาะ ตอนนี้ รถมิกกำลัง เอาปูนมาส่งเนาะ ก็สวัสดีไปยัง ช่างทุกท่านทุกคนตัว ที่มาทำงานในวันนี้เนาะครับเนาะ รถมิกกำลังมาส่งเดี๋ยว ก็น่าจะได้เทคานเนาะครับเนาะ เอาไปชมกันสักหน่อยหรอก เออ โอเคเดี๋ยวพาพี่น้องมาชมกันต่อต่อไปนะครับเนาะ นี่เขามาอยู่ตรงนี้ชม จะได้หันชัดๆเนาะ แล้วก็จะได้บ่ต้องเกะกะในช่างเพิ่นเนาะ มาอยู่ ตรงด้านหน้าให้ชม ดีกว่าเนาะครับเนาะ ตอนนี้กำลังจะเอาปูนลงแล้ว ชมกันไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ กำลัง เอาน้ำชะล้าง ชะล้าง รางที่มันจะลงมาเนาะ เพิ่นก็เอากระบะเข้าห้องเนาะ มันจะตักเอาในกระบะนี่ นี่เริ่มลงมาแล้ว อ้าวลุย <laughs> นายช่างลุย เริ่มเทแล้ว ช่วยกันช่วยกัน <laughs> ห้าคนห้า ห้าหนอห้าในช่างเฮ้ เอา ร่วมแรงร่วมใจสามัคคีบุดจำบุดนะครับเนาะ <laughs> พลังหนุ่มทั้งนั้นเนาะ ดู อืม มีแต่วัยรุ่นวัยรุ่น แป๊บเดียวได้เนาะหมดไปหนึ่งกระบะ <laughs> ต่อกระบะที่สองเลยนะครับเนาะ เอาหุยเลยหุยเอาหุยเลยหุย <laughs> จัดเข้าไป อ่าเป็นวันที่สามของการ เริ่มก่อสร้างนะครับเนาะ เรามาดูกันว่า จะเสร็จประมาณสักกี่วันถึงจะแล้วเสร็จเนาะ ก็ ชมกันไปเรื่อยๆเนาะเกาะติดสถานการณ์ อืม ไม่ต้องไปไหนเนาะ <laughs> ถ้ารอถ่ายคลิปอยู่เนี่ยเนาะ เดี๋ยวนายช่างวันนี้จะมาทุกวันทุกวัน จนกว่าจะเสร็จนะครับเนาะ เริ่มได้ติ้วไก่ ก็เริ่มจะ ช้าไปช้าลงไปเรื่อยๆนะครับเนาะ นี่เอากระบะข้ามมาไล่ให้เรา เดี๋ยวน่าจะต่อ รางออกมาเนาะ จะได้ รวดเร็วสะดวกในการ เดินโขนปูนเนาะครับเนาะ เอาลงไปดูก่อนเนาะ นี่ เดี๋ยวเพิ่นต่อรางออกมาเนาะ มาอยู่ตั้งไกลๆหน่อย เออนี่อยู่ตรงนี้ชัดเจนดีเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเพิ่นจะเอารางมาต่อ เทปูนมาลงเฮ้ยนี่ต่อเรียบร้อย มาแล้วนะครับเนาะ ไหลลงมาตามราง แล้วก็มาลงที่กระบะ เดี๋ยวช่างเลยตัก นี่ ตักขอบตักขอบ ตักเทตักเท ลงไว้เหมือนกันนะเนี่ยแป๊บเดียวก็จะเต็มกระบะอันว่า มันจะลงจ้าๆเหมือนกันเนาะ โอเค เนาะครับเนาะ เทปูนก็เสร็จเรียบร้อยยังไม่เสร็จดีเตี้ยเพราะว่าครั้งนี้มันน้อย เนาะ ปูนที่รถมาส่งมัน วิดไปน้อยหนึ่งอ่าก็เลยนี่จะเลย ผสมในกระบะมาเพิ่มเติมเนาะ ประมาณสัก กึ่งกระบะ เนาะ เหลือแจ้งนี้น้อยเดียว ครับเนาะ เดี๋ยวช่างเพิ่นจะผสมมาเทเสร็จเรียบร้อยเนาะ สำหรับวันนี้ก็จะได้ประมาณนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวพอมันแห้งหมกหมัดๆเนาะ เพิ่นก็จะ เริ่มก่อเนาะ รอมันแห้งหมาดๆก่อนเนาะตอนนี้มันยังบ่อยู่ตัวเตื้อเนาะครับเนาะ
เครื่องเนี่ย เครื่องกระบะ
วันเวลาผ่านไปไวเหมือนเมืองการ์ตูน บัดนี้นายช่างเพิ่นก็ เริ่มก่อขึ้นมาได้จัดหนักแล้วเนาะครับเนาะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เออ หลังจากที่ เนาะเทไปตอนเช้าเนาะกำแพงของเรา พอบ่ายๆมามันก็เริ่มแข็ง ก็นายช่างเพิ่นก็เลย แกะแบบออกได้พ่องแล้วครับ ก็จะมีตาห้อง อ่าเริ่มก่อได้จัดหนักแล้วเนาะครับเนาะ ต่ำกว่านั้นสักหน่อย วันที่สามของการทำงานก็การก่อสร้างก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนาะ อ๋อ ก่อนี่เวยเนาะอืม
พรุ่งนี้น่าจะแกะแบบ
ช่างมาหลายคนแต่วันนี้เนาะสี่ห้าคน
หรือเปล่า
อืมช่วยกัน ผสมช่วยกันก่อแป๊บเดียวก็ อ่าผ่านไปแล้วหนึ่งด้านเนี่ย อ่าประมาณ สิบช่องก็เออ เก้าช่องก็ว่าสิบช่อง จำไม่ได้ <laughs> หนึ่งก้อน สองก้อน สามก้อน ได้บนเห็นน่าจะประมาณนี้ นี่ด้านใน ด้านในก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ ใส่ดอกไว้เรียบร้อย ทำเป็นช่องลมเนาะ เพื่อลมจะได้พัดผ่านเออ จะได้มีอากาศถ่ายเท ให้กับแปรงปั่นก็ ลมบ่ได้พัดผ่านเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้กับ เฒ่าซิ่ง New version ตัวเองนะครับเนาะ ปะกันในคลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเนาะ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา อย่าได้เจ็บอย่าได้จนนะครับเนาะ เฮงๆปังๆรวยๆเหมือนกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับเนาะ ก็ท้ายที่สุดนี้ขอขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีนะครับ บ๊ายบาย